สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารจัดประชุมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินและประชุมทีมแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ้วและโรคติดต่อที่สำคัญระหว่างจังหวัดมุกดาหารสวรรณเขตนแขวงสวรรณเขตสพปลาวโดยมีนางสาวจงกน,นีจจริยานุวัตนผู้ช่วยผู้ตรวจกระทรวงสาธารณสุข<ม>เขตสุขภาพที่1ิ นายอธิปัตย์โรจนะไพบูล์กงสุนใหญ่ณแขวงสวรรคเขตนายประวิศีบุญรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารนายแพทย์สุเทพจันทระเมธีกุลพุ่มในการโรงพยาบาลมุกดาหารทีมแพทย์บุคลากรสาธารณสุขพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวม30คนประชุมร่วมกับแผนกสาธารณสุขและโรงพยาบาลสวรรคเขตนายประวิศีบุญรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่า การประชุมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนภาวะฉุกเฉินในครั้งนี้เพื่อสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายและเตรียมความพร้อมในการรับมือกับโรคติดต่อและโรคอุบัติใหม่ตามแนวชายแดนไทยสปป,ปลาวมุกดาหารสวรรคเขตโดยฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะตามสถานการณ์สมมุติในการ,รเผชิญเหตุเพื่อประโยชน์ในการป้องกันควบคุมโรคร่วมกันต่อไปในอนาคตด้านทีมแพทย์โรงพยาบาลมุกดาหารและโรงพยาบาลสวรรคเขต ได้ร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนด้านการแพรย์ตามแนวชายแดนการส่งต่อผู้ป่วยการดูแลรักษาและความร่วมมือในการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคและส่งต่อผู้ป่วยระหว่างประเทศโดยมีการอภิปรายการระด,ดมความคิดเห็นร่วมกันเพื่อกำหนดเป็นแนวทางความร่วมมือต่อไปวันวิภาแพงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารรายงานจากแขวงสวรรคเขตสปปลาว